แบบย้ายที่แบบ แล้วยังตกลงค่าตัวกันไม่ได้
เอ้ยมีเท่าไหร่พี่มีเท่าไหร่ถามก่อนพี่มีเท่าไหร่
จะเอาเท่าไหร่ล่ะบอกมาสิ
ค่าตัวผมมา1,500อืม14,500อ่ะเป็นค่าเทอม
ค่าเทอมแพงจังเนี่ยเรียนอะไรเนี่ย เดี๋ยวดูกันดูโปรไฟล์ก่อน
ผมเหรอ วิไลครับมหาวิทยาลัย
เรียนที่ไหนเนี่ย
เรียนเรียนปอตรีอะไม่แพงได้ไงอะพี่
อยู่ที่ไหนเนี่ย
ผมเหรอ
เรียนที่ไหน
อยู่ขอนวัน
อยู่วิทยาลัยอะไรเนี่ย
วิไลนครสวรรค์ รู้จักปะ
คนสวรรค์
อยู่นครสวรรค์รู้จักปะ
ได้พูดหน่อย
ผมเนอติดเพื่อนมาครับ
เพื่อนคนสุพรรณละ
ใช่ครับผม แถวแถวสุพรรณมาเรียนเยอะอยู่
เรียนอยู่ใช่ปะ
ไหวป่ะพี่1,500ค่าตัวผมอะ
โอ้ย1,500ก็แต่ก็ต้องดูอันนี้ก่อนแบบเพื่อนบอกอะ
โอ้พี่
1,500ต้องดูกระดาษก่อน
เออ
1,500อะ
ไหวป่ะไหวเปล่าพี่
300 ก็พอ อีเบียว่าถ้าเปิดปาร์ตี้
โอ้โห 300
ก็ 300
โอ้โห300พี่เกรดพรีเมียมซะขนาดนี้300ได้ไง
จริงเปล่า
ครับผม
ใส่ถุงยางสามชั้นนี่ไม่เอานะ
นี่ดีชั้นเดียวก็ลองแล้วพี่ บอกเลยระดับนี้แล้วอะจริง จริง
จริงสุดยอดมาสุพรรณนะ
โอ้ระดับนี้ระดับเซียนถ้าผมไปสุพรรณผมก็กวาดหมดสุพรรณอะ
โอ้โหสุดยอดทำไมเป็นแม่กวาดหรือไงกวาดมาสุพรรณอะ
โอ้โหยิ่งกว่าไม้กวาดอีกผมอะเครื่องดูดฝุ่นผมจะดูดให้หมดเลย จะดูดให้เกลี้ยงเลยอะครับบอกเลย
ชื่ออะไรเนี่ยเหรอ
ผมเหรอ
บอกมายัง
ชื่อนัทครับผม เพื่อนเพื่อนเรียกว่าพี่อยากรู้ว่าเพื่อนเพื่อนเรียกผมว่าอะไรอะ
ทำไมอะ
เพื่อนเพื่อนเรียกผมว่านัตตี้ปี้ทั้งคืนครับผม อืม
เมื่อกี้เรียกพี่ใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
น่าจะไม่นะ
ที่
น่า
เรา20
เนี่ย18ก็เรียกพี่ดิ
อ้าวเหรอ อ้าวเหรอขอโทษครับ นี่นั่งขายอยู่ปะ พี่ขายเกี่ยวกับอะไรครับ
ขายโรตีค่ะ
ขายโรตี อยากกินโรตีเลยตอนเนี้ย
ใช่เหรอ
เราซื้อตอนนี้ได้ปะ
เลิกขายแล้วอะ
ไม่ขายแล้วโอ้เสียใจเศร้า ซื้อแม่ค้าเลยงั้นนะ
ได้เหรอวะอย่างงี้
<laughs> เอาไม่ได้เหรอ
ทำอะไรอยู่
อ๋อนั่งคุยกับแม่ค้าขายโรตีอยู่ครับตอนนี้
โหอะ
โอ้ตรงไหนเนี่ยก็นั่งคุยกับแกอยู่เนี่ย
ทำไมพี่ขี้โม้จังเลยอะ
โม้โม้อะไรอะครับไม่ได้โม้แล้วเนี่ย
อ๋อเหรอ
ครับผม
ถ้าให้โม้เนี่ยจะโม้ยาวกว่านี้ใช่ไหม
นี่ <laughs> ทำไมคิดว่าเราเป็นคนขี้โม้อย่างนั้นนะ แล้วเสียใจมากเลยนะเธอรู้ปะที่นู่นหนาวอะครับ
ไม่อะ
ไม่หนาว
ร้อนร้อนมาก
อ๋อร้อนที่นี่อะอยากหนาวว่าต้องมาที่นี่แล้วล่ะ
อยู่แถวไหนอะ
อ๋อนิวยอร์กครับ
เหรอ
ใช่ครับผมใช่ตอนนี้หิมะกำลังตกเลยก่อนหน้านี้ที่จะเจอเธออะเชื่อป่ะเราเอาถ้วยอะไปรองหิมะมาแล้วก็หยดน้ำเฮโรบอยใส่แล้วก็นั่งกินเพิ่งหมดไป
เหรอ
ครับผมไม่เชื่อเหรอเหมือนเธอไม่เชื่อเราเลยอะเอาตรงๆบ้านเราเล่าอย่างเงี้ยมาประมาณ10 คนก็เชื่อเราไป9 คนเธอคือ1 ใน 10อะที่ไม่เชื่อเราคนแรก
ก็เป็นคนไม่เชื่อคนง่าย
หน้าตาเราไม่น่าแบบไปอยู่นิวยอร์กอะไรอย่างนี้เลยเหรอ ทำไมหน้าตาเราน่าไปอยู่ไหนอะอียิปต์อย่างเงี้ยเหรอ
เหมาะอยู่นะ
เย็ดเค ทำไมหน้าตาเรากันดารขนาดนั้นเหรอแห้งแล้งขนาดนั้นเหรอ
<laughs>
โอ้โห เสียใจหนักเลยหนักเลยถือว่าเราอย่างนี้นี่จริง ไอ้คนก่อนหน้าเนี้ยผู้ชายที่ว่าเราอย่างนี้เนี่ยรู้ปะโดนอะไรอ่ะคือเรามุดเข้าไปในกล้องโทรศัพท์แล้วก็ไปต่อยหน้า3 ทีอ่ะ
ต่อยเขาทำไมอ่ะ
ก็เขาว่าเราไงเราแบบไม่ชอบเราก็เลยมุดเข้าไปในกล้องโทรศัพท์แล้วก็ต่อยปักปักปัก
แล้วถ้าผู้หญิงพูดแบบนี้อ่ะจะต่อยเขาไหม
ต่อยครับ <laughs> เนี่ยโหดปะโหดปะ
ทำไมอ่ะ แก โหดอยู่นะ
ถ้าเธอแบบอันนี้เราว่าเราบ่อยๆเราก็จะต่อยแว่นหลุด
เอา ขอโทษ
<laughs> เนี่ยเอาตรงๆว่าถ้าเกิดเรายังต่อยมวยอยู่นะ บัวขาวไม่ได้เกิด
ใช่เหรอ
ใช่เพราะตอนเด็กๆเราต่อยมวยเชื่อเราปะเนี่ย
ก็เชื่ออยู่
โอ้
เป็นบางครั้ง
<laughs> เหี้ย เป็นบาคำ จริงถ้าเกิดเรายังต่อยอยู่นะเราแบบวางมือไงบัวขาวก็เลยได้แจ้งเกิดก็เลยดังถึงทุกวันนี้
เหรอ
ใช่ครับ เราเสียใจว่ะ
เสียใจทำไมอ่ะ
เธอไม่สนใจเราเลยอะ
โอ้
เราเศร้ามากเธอรู้ไหม
เดี๋ยวทำหน้าเศร้าให้ดูหน่อย
<laughs> เธอต้องเลี้ยงโรตีเราเข้าใจปะ
เอาก็มาที่ร้านดิ
มาที่ร้านเราเอาใส่ไข่นะ
ขายเหรอ
ไม่ใส่ไข่ก็ได้ใส่ใจมาก็พอ ดี โอ้ยงี้น้ำตาลนมข้นไม่ต้องเลยหวานจ๊บเธอ เชื่อว่า
อ่ะ
ตอนเด็กเรามีความฝัน
ฝันว่า
ฝันว่า เราอยากได้แฟนขายโรตี
เหรอ
นี่ <laughs> จริงจริงอันนี้คือสาระเออสาระเลย พอฝันว่าอยากได้แฟนเป็นคนขายโรตีแล้วใช่ไหมแล้วฝันว่าต้องใส่แว่นด้วย
Okay.
เหรอ
ใช่ครับแล้วก็ต้องแบบ
พูด เปล่า
อะไรนะ
พูดอย่างนี้กับทุกคนเปล่า
เปล่าไม่
หรอ
ใช่แล้วก็คนขายโรตีก็ต้องใส่แว่นใส่เสื้อสีแดง ต้องถักไปยารวบผมอะไรประมาณเนี้ยเหมือนมันคล้ายๆปะ
คล้ายยังไงอะ
คล้ายกันมบคบกันไหมครับผม ยังยัง ยัง ยังไม่เลิกเล่นอีกกูเนี่ยยัง เธอก็ไม่ห้ามหรอเนาะ
ก็ อยากเล่นก็ให้เล่นไงเราก็ไม่ได้ว่า
อ๋อ อ๋อ รู้ว่าชอบเราไปแล้วนี่
ไม่ชอบคนง่ายหรอก
ไอ้
จริง
จริงอ๋อไม่ชอบคนง่ายยกเว้นเราว่าละคนแรก
ไม่
อ๋อยังเหรอยังไม่ชอบเราอีกเหรอ เราต้องจีบเธอสัก3 วัน 3 คืนนะเธอถึงจะชอบเรา
กล้าเหรอกล้าจีบเหรอ
เฮ้ย ทำไมเหรอ
ไม่ ไม่ดุนะกล้าจีบเหรอ
นี่ไม่ดุนะกล้าจีบเลยเอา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 มาเอามาพ่อแม่เธอนอนยังอะ
นอนแล้ว
นอนแล้วอุ๊ย ก็ไม่อยากรบกวนนะว่าจะแบบไปปลุกมาสวัสดีพ่อกับแม่ซะหน่อย
อยากขี้โม้
เออจะสวัสดีงามๆเลยอะครับ
ยังไง
สวัสดีแบบงามๆเลยก้มกราบอย่างงามเลยครับอัญชลีวันทาอภิวาทเลยอะ
ไม่ใช่พระ
<laughs> เอาเหรอ ถ้าพรุ่งนี้พ่อกับแม่ตื่นก็ฝากสวัสดีพ่อกับแม่หน่อยนะเธอ
ทำไมอะ
ก็ฝากสวัสดีก่อนไงเพราะว่าอีกไม่กี่วันเดี๋ยวเราก็ไปสวัสดีตัวจริงๆเลย
เรามาเปล่า
นี่ โอ้ยอยู่จังหวัดอะไรนะอยู่จังหวัดอะไรนะ
คน
อุบลนะแค่ปากซอยหน้าบ้านแล้วแหละ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ชอบค้างคืน
ดีชอบค้างคืน <laughs> รู้สึกเราก็เริ่มชอบแล้ว
เราชอบอะไร
ชอบเธอนี่ อะไรกันครับเนี่ย ชื่ออะไรอะชื่ออะไรอะครับ
เจ
ชื่ออะไรนะ
เจ
เจ เจเล่อย่างงี้ปะ
อืม
อ๋อ นอนดึกนะเนี่ย
ใช่
ชอบนอนดึกเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แล้วพรุ่งนี้ไม่ไปเรียนเหรอนอนดึก
ไม่ไป
ทำไมอ่ะโดดเรียนนี่อ่ะ
ยังไม่เปิดอ่ะ
อ๋อเหรอ อยู่จังหวัดอะไรครับเนี่ย
กรุงเทพ
เอาเหรอกรุงเทพเขายังไม่เปิดเหรออ๋อเขามีอันนั้นนี่หว่าเขาเลยยังไม่เปิดหรอมั้งแล้วเปิดเทอมอีกทีตอนไหนเนี่ยครับ
เทพแล้วมากินเอา
อะไรนะ เอา
เสียงเนอหรือว่าเสียงแหบอ่ะ
ชิบหายแล้ว เอาตรงๆบ้านเราเสียงปกติแต่ทุกคนที่คุยกับเราเขาบอกว่าเราเหน่อ เหน่อจริงเหรอ
เออนะ
เหน่อ โอ้ยเหน่อมากปะ
ก็ ใช้ได้
ใช้ได้ <laughs> แล้วเข้ามาเล่นนานยังครับ
เพิ่งเล่นเองแต่ว่า ก็เคยเล่นกับเพื่อน2-3 ปีนะ
2-3 ปีแล้ววันนี้ก็เพิ่งเข้ามาเล่น
ใช่แล้ว
เจอทหารมาครับ
เต็มเลย
เต็มเลย
เต็มเลยแต่ว่าน่ากลัว
<laughs> น่ากลัวทำไมหรอ
คือแต่น่ากลัวน่ากลัว
ทำไมหรอ
ก็แบบ มาแบบลุกแรงๆอ่ะน่ากลัวน่ากลัวไม่รู้
คือแบบจีบหน่อยน้องอย่างนี้เหรอ
ประมาณนั้นค่ะ
เหมือนจะสูงนะเนี่ย
รู้แค่นี้รู้เลยเหรอ
ใช่ใช่ปะนั่นไง เดาไม่พลาดจริงๆเลยดูทรงแล้วหน้าก็ไม่แต่งใช่ปะ
ใช่เป็นนักกีฬา
เป็นนักกีฬาอะไรอะครับ
แบด
แบส
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ตัวจังหวัดเหรอ
ประเทศค่ะ
นี่ใช่ใช่เหรอ ระดับประเทศเลยเหรอเนี่ย ยังไงก็ไม่รู้จักเพราะว่าไม่ได้ดูแบด <laughs> อะไรนะอะไรนะ
ถ้าใจมันรักมันก็ไปได้นะ
นี่ก็มาเลยครับ หนาวเหรอมีคนกอดยัง
กอดจากหมอนข้าง
ยัง อ๋อเอาพี่ไปกอดปะ
ได้นะ
นี่ ถ้าอยากกอดก็ได้นะเดี๋ยวพี่ขี่ไปให้กอด
กล้ามาก็มา
นี่ถ้าไปนี่จะกอดปะ
กอดสิครับรออะไร
นี่ กอดอย่างเดียวเหรอ
ใช่ครับ
อ๋ออ๋อ